ไดอารี่หมอดู เรื่องราวต่างประสบการณ์จากไดอารี่ของหมอพีหมอดูแนวกรรมพยากรณ์ผู้ซึ่งมีสัมผัสพิเศษและได้รับการยอมรับจากคุณดังตริน กรรมเก่ากรรมใหม่ส่งผลให้ชีวิตคุณอย่างไรการดูหมอที่ถูกวิธีและถูกคนก็เหมือนกับการได้รู้แผนที่ชีวิต อาจมีหลายคนที่มีสัมผัสพิเศษแต่น้อยคนนักที่จะตีความได้ถูกต้องและบอกทางแก้ได้ถูกทางและถูกธรรม การแก้กรรมที่ปฏิบัติได้จริงและง่ายจนไม่น่าเชื่อ ผลกรรมที่เคยทำไว้ส่งให้มาเกิดมาเจอสิ่งต่างๆอย่างไร แล้วกรรมดีในปัจจุบันและอนาคตสามารถเปลี่ยนดวงคุณและชีวิตคุณได้อย่างไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ คอลัมน์ ไดอารี่หมอดู ตอนเช้าวันนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนัดไว้ประมาณสิบโมงก็นั่งรออยู่แล้วเขาก็มาถึงลูกค้าสองคนนี้หน้าตาคล้ายกันรูปร่างก็คล้ายกันบ่งบอกว่ามีบุญกับกรรมเก่าในอดีตมาคล้ายกัน ก็เลยตกแต่งหน้าตาให้เหมือนกันทั้งสามีและภรรยา ซึ่งก็มักจะมีคนกลุ่มหนึ่งเชื่อตามๆกันมาว่าการที่คนจะเป็นเนื้อคู่กันจะต้องมีหน้าตาคล้ายกันจึงเป็นคู่กัน ความจริงแล้วการเป็นคู่กันไม่จำเป็นต้องหน้าตาเหมือนกันก็สามารถเป็นคู่กันได้แต่สำหรับบางคู่ในอดีตเคยเป็นสามีภรรยากันมาจริงๆและเวลาทำบุญก็ได้ทำบุญแบบเดียวกันหรือได้อนุโมทนาบุญร่วมกันมาบ่อยๆหรือถ้าช่วงไหนอีกฝ่ายทำกรรมไม่ดีก็มีการยินดีในบาปร่วมกันมาก็จะเป็นเหตุทำให้หน้าตาเหมือนกันได้ หรือบางคนที่ไม่เคยเป็นแม้กระทั่งพี่น้องกันแต่ก็หน้าตาเหมือนกันเพราะเคยทำบุญกับทำกรรมลักษณะคล้ายกันมา แต่หลายคนที่เคยเป็นคู่กันมาหน้าตาไม่เหมือนกันก็เพราะมีความแตกต่างกันทั้งการทำบุญและทำกรรม สำหรับสามีภรรยาคู่ที่มานี้ ถึงแม้หน้าตาจะเหมือนกันก็จริงแต่ดูจากวิธีคิดในปัจจุบัน มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก พี่ผู้หญิงจะให้อภัยได้ง่ายไม่ค่อยถือสาหาความอะไรใครเท่าไหร่ แต่พี่ผู้ชายค่อนข้างเจ็บแล้วจำมีนิสัยออกแนวพยาบาทหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่จำ ทั้งคู่จะมีนิสัยด้านดีในอดีตคือชอบทำทานชอบช่วยชอบให้คนอื่น แต่ชาตินี้ทั้งคู่ค่อนข้างจะไม่ได้ทำบุญมาเท่าไหร่ แต่เวลาในอดีตที่ทั้งคู่ทำการค้ามักจะมีเอาเปรียบคนอื่นมาและค่อนข้างจะติดไปทางด้านฉลาดแกมโกงหน่อย เลยทำให้ทั้งคู่ในชาตินี้มีดวงการเงินวินาศทั้งคู่ และปีนี้ก็เป็นปีที่กรรมเรื่องเงินให้ผลด้วย ก็บอกเขาไปว่าปีนี้กรรมเรื่องเงินที่พี่ทำมาจะให้ผลพี่นะจะทำให้ชีวิตโดนโกงได้ง่ายนะ เขาก็งงนิดหน่อยและก็บอกมาหลังจากนั้นว่าหมดตัวแล้วครับ เงินวินาศเหมือนที่บอกไว้จริงๆปีนี้โดนโกงทั้งปีรวมเป็นเงินหลายล้านแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ค่อนข้างจะมีฐานะแต่ภายในปีเดียวหมดตัวได้เลย เมื่อสามีเป็นคนไม่ให้อภัยจากข้างในมีความเจ็บแค้นลึกข้างใน ทนไม่ไหวคิดว่าคนที่ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนนั้น จะรอกรรมให้ผลเขาเองไม่ไหวแล้วมันช้าเกินไป เขานี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้เองว่ากรรมมันทันชาตินี้ เลยตัดสินใจฟ้องร้องเป็นคดีความด้วยความเจ็บใจ ในวงเล็บไม่ใช่ว่าจะฟ้องร้องเป็นคดีความไม่ได้ ฟ้องได้ถ้าทำตามหน้าที่และคิดว่าถ้าไม่ทำจะทำให้คนกลุ่มใหญ่เดือดร้อนวงเล็บปิด หลังจากนั้นมาอีกสักพักไม่เกินสามเดือนธุรกิจที่ลงทุนไปอยู่ก็มีลูกค้าอีกหลายรายโกงอีกและแต่ละคนโกงหลักล้านทั้งนั้น ชีวิตทั้งปีพ.ศ. สองห้าสี่แปดนั้นโดนโกงทั้งปี จากที่มีฐานะมากกลายเป็นคนที่จนได้ภายในเวลาปีเดียว และแม้กระทั่งก่อนที่จะหมดตัวคิดจะเปลี่ยนธุรกิจมีเงินเหลือก้อนสุดท้ายคิดว่าจะลงทุนใหม่โดยไปสั่งของจากต่างประเทศมาขายเพื่อทำการค้าตัวใหม่แทนตัวเก่า ก็เริ่มสั่งของมาเต็มโกดังสินค้า แต่สินค้าถูกห้ามจำหน่ายเพราะไม่ได้มาตรฐาน แม้กระทั่งการลงทุนใหม่ยังพังเขาเลยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตและชีวิตมันเป็นทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเพราะเขาเองก็ไม่เคยเจอเพราะที่ผ่านมาบุญให้ผลมาตลอดจนเขาชะล่าใจไม่ทำบุญเพิ่ม ที่ได้บอกเขาไปว่าพี่ทั้งคู่เคยทำกรรมเรื่องเงินไว้ เคยร่วมกันโกงคนอื่นทั้งสามีและภรรยาทำให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายเรื่องเงินมาแต่ก็ได้ทำบุญมามากทำให้ต้องมีฐานะที่ไม่ลำบากในตอนแรกๆแต่พอถึงเวลาดวงตกกรรมให้ผลยังไม่มาก จิตใจขณะนั้นเกิดความพยาบาทเจ็บใจและอยากเอาคืน และก็เอาคืนโดยการฟ้องร้องแทน ความเจ็บใจ ความโกรธ และเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ดึงกรรมในอดีตมาเล่นงานอยู่เรื่อยๆ ถ้าตอนนั้นเขาให้อภัยได้จริงๆ หรือหลังจากนั้นได้ให้อภัยก็จะไม่โดนแรงมาก การที่ใจผูกใจเจ็บไม่อภัย ณ ตอนที่เขาเล่าให้ฟัง เขาก็เล่าด้วยความเจ็บใจ และยังอยากเล่าให้ฟังถึงความชั่วของคนคนนี้อยู่เลย ซึ่งการไม่ให้อภัยจะเป็นตัวเชื่อมกับกรรมเรื่องเงินในอดีต ที่ทำให้คนอื่นอีกหลายคนที่เขาต้องเดือดร้อน เพราะตัวเรามาให้ผลเราเรื่อยๆ และปัจจุบันตอนต้นชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้ทำบุญมามากด้วย พอได้รับความเดือดร้อนเป็นทุกข์เพราะเรื่องเงิน จึงค่อยมาทำบุญและเข้าวัดมากขึ้น และการทำบุญในปีที่ผ่านมาจิตใจมันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ คิดแต่ว่าว่าการทำบุญเท่านั้นที่จะช่วยให้กิจการงานดีขึ้น เหมือนทำบุญหวังผลมาทั้งปี แบบนี้บุญจะให้ผลชาติหน้า ดังนั้นสิ่งแรกที่จะต้องแก้อันดับแรกคือการให้อภัยคนที่ทำให้เดือดร้อนก่อน และทุกครั้งที่เกิดความเจ็บใจต้องให้อภัยอยู่เรื่อยๆ ให้อภัยไม่มีจำกัด และไม่โทษคนอื่นฝ่ายเดียว และพยายามให้แผ่เมตตาให้เรื่อยๆ อันดับต่อมาก็ให้สละทาน โดยพยายามมองถึงเงินที่ตัวเองเสียสละไปกับคนอื่นนั้น มีประโยชน์กับตัวคนรับอย่างไร จะทำให้ใจมีความสุขเอง ใจจะได้ไม่ไปอยากให้ดวงเรื่องเงินดีขึ้นเร็ว และส่วนเรื่องการเงินทางโลก ทางด้านการค้าก็ยังเดินไปได้ แต่อาจจะต้องลดขนาดบริษัทลงตามสภาพที่ต้องแก้ไขใหม่ การที่เจ็บใจหรือโกรธแค้นไม่ยอมรับว่าเป็นกรรมของเรา มัวแต่ไปโทษคนอื่น ว่าเขามาทำเราอยู่ฝ่ายเดียว จะทำให้เกิดความเจ็บใจอยู่เรื่อย จะเป็นตัวดึงกรรมที่เราทำมาเล่นงานเราเรื่อยๆ แค่ความเจ็บใจหรือพยาบาทเกิดขึ้นในใจเราแค่หนึ่งนาที ก็เหมือนไฟในนรกมาอยู่กลางอกเราแล้ว ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดเรื่อยๆ โทษมันต้องตามมาอีกมากแน่นอน เราไม่ได้ฝึกให้เป็นคนไม่โกรธใคร แต่เราฝึกเป็นคนที่โกรธคนอื่น แล้วพยายามให้อภัยให้เร็วที่สุด ในสายตาคนทางโลกอาจจะมองว่าเราโง่ แต่ภายใต้ความโง่นั่นคือความสุข ความสุขจากการพ้นไฟนรก หมอพี